สวัสดีครับ สนใจหารถแบบผ่อน ลองคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถสวยสภาพนางฟ้า 1 ในพัน 1 คันนะครับ คันนี้ต้องบอกเลยว่า FD นางฟ้า Honda Civic นางฟ้าสวยๆ แบบนี้นะครับ ปี 2010 1.8 ออโต้ตัว E นะครับ สภาพสมบูรณ์สวยๆ มาพร้อมชุดแต่งรอบคัน ยางใหม่สีเคลือบแก้วมาให้สมบูรณ์พร้อมใช้พร้อมขับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่เคยชนไม่เคยถอดฝาครับ เรียกว่าน็อตไม่เคยขันเลย ลองชมดูได้สวยถูกใจให้ไปดูรถทดลองขับเจรจาต่อรองราคานะครับ คันนี้นะครับเปิดมาในราคา 339,000 บาทนะครับ ไมล์แท้นะครับ 82,000 กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ พาไปเช็คศูนย์ได้เลย รับประกันของแท้ไม่มีหมกไม่มีหมุนไม่แต่อย่างใด เอาไปใช้เอาไปเช็คกันได้เลยนะครับ ถ้าท่านชอบและสนใจจริงๆ คันนี้สวยสมบูรณ์ ใครจะผ่อนก็เดือนละประมาณ 6,000 นะครับ ให้ 6 ปี ถ้าชอบสนใจไปดูรถนะครับ สมาชิกที่ชอบนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้ภายในใหม่มากๆ สวยสมบูรณ์ทุกจุดนะครับ ราคาที่เปิดมาก็น่าสนใจมากๆนะครับ ถ้าใครชอบพร้อมจบก็ไปเจรจาต่อรองราคากันดูได้เลยนะครับ สวยสมบูรณ์แบบนี้หาไม่มีอีกแล้วนะครับ ไมล์แท้ด้วยครับ มือเดียวป้ายแดง ภายในดูใหม่มากๆ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ สมาชิกที่ชอบ FD ตัวนี้ถือว่าคุ้มสุดๆแล้วครับ หาไว้ใช้งานไม่ผิดหวังแน่นอน ตัวนี้อะไหล่เยอะแล้วก็เป็นทรงหรูสวย ถ้าท่านชอบนะครับ สีขาวแบบนี้ก็ยังอยู่ในเทรนด์นิยม เอาเป็นว่าถ้าใช่ถ้าชอบ เน้นให้ไปดูรถทดลองขับจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ ลองมาชมภายในกันอีกรอบนะครับ ว่าจะสวยถูกใจหรือเปล่า ตัวนี้ Cruise Control Airbag ABS แล้วก็พวงมาลัย Multifunction นะครับ Air Auto สมบูรณ์ทุกจุดเลยครับ ภายในเรียกว่าใหม่มากๆนะครับ ก็เขาใช้น้อยนะครับ เพราะว่ามีรถหลายคันก็ลองชมลองเช็คดูได้ครับ อันนี้ เทิร์นเต็นท์มาแล้วนะครับ ใครชอบก็ต้องไปคุยกับเต็นท์แล้วครับ รถเต็นท์ก็จัดไฟแนนซ์ได้ครับสบายเลย ใครเครดิตดีไปฟรีดาวน์ก็ยังได้นะครับ รับรองว่าคุ้มสุดๆนะครับ สภาพงามๆแบบนี้ น้องๆป้ายแดงเองครับ แล้วตั้งกี่ปีแล้วครับ ตั้งแต่ปี 2010 นี่ก็ 10 กว่าปีแล้วใช้ไป 80,000 นะครับ ก็จอดมากนะครับ ลองเช็คลองชมดูได้ ถ้าถูกใจนะครับ ติดต่อไปดูรถทดลองขับตัดสินใจได้แน่นอนนะครับ รถสวยสมบูรณ์นะครับ รับประกันไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำไมล์แท้แน่นอนนะครับ ถ้าตรวจพบว่าโกหกหมกเม็ดนะครับ ซื้อคืนแถมเงินค่าตกกระจายให้ด้วยนะครับ เอาเป็นว่าถ้าชอบและใช่นะครับ ไปดูรถทดลองขับรับประกันได้เลยครับว่าเนียนเนียนเนียนทุกจุด นี่เลยครับ สมบูรณ์สวยๆนะครับ หาไว้ใช้งาน คันนี้ต้องบอก